ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นหมาสีดำ ฝันเห็นหมาดำ หรือฝันว่าอุ้มหมาสีดำ ทำนายได้ว่า ระวัง เคราะห์ร้ายที่อาจจะเกิดกับคนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน คนที่เคยไม่ถูกกัน อาจจะกลับมาขอคืนดี จะมีเรื่องให้คุณต้องครุ่นคิดมากมาย ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความกังวลมากกว่าปกติ ฝันเห็นหมาดำ ดวงความรัก ทำนายว่า จะมีคนอายุมากกว่าเข้ามาชอบพอ แต่ดูเหมือนคุณเองก็จะมีคนในใจอยู่แล้ว ส่วนคนมีคู่ ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ฝันเห็นหมาดำ ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณจะต้องวางแผนควบคุม เรื่องเงินรายรับรายจ่ายให้รอบคอบ คนที่ทำงานประจำ จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า หากระวังเอาไว้บ้าง ก็จะดีกับตัวคุณเอง
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดี และโชคดีกันทุกคนค่ะ